สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำของหวานก็คือมะกรูดลอยแก้วนะคะ กินแล้วก็ชื่นใจดีค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้เตรียมตัวมะกรูดค่ะที่เขามีจุกตรงนี้ ก็คืออ่อนๆหน่อยนะคะ ต้นที่บ้านพอดี อันนี้ก็ใช้ประมาณสักหนึ่งกิโลค่ะ ทำขึ้นมาก็จะได้ประมาณแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวจะปอกขั้นต้นให้ให้เพื่อนๆดูค่ะ เราก็จะเลาะปอกเขียวๆของมะกรูดนะคะ ให้ใช้มะกรูดอ่อนๆค่ะ ผิวไอ้ตรงนี้เขาจะมีจุกอยู่ ลูกเล็กใหญ่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปอกเปลือกออกให้หมด เราจะปอกเขียวๆของตัวมะกรูดออกให้หมดเลยนะคะ เหลือแต่ผิวตรงที่เป็นขาวๆอย่างนี้ค่ะอันนี้เมื่อเราปอกเขียวๆออกหมดแล้วนะคะ เราก็ผ่าอย่างนี้ค่ะ ผ่าขวางนะคะ แล้วเราก็จะแงะตรงปิ้นออกมาเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ ปิ้นอย่างนี้นะคะ เราจะเอาตรงส่วนตรงนี้ออกให้หมด ลูกเล็กเขาก็อาจจะแบะแตก ก็ให้เหลือแต่เนื้อขาวๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวลองผ่าให้ดูอีกอันก็เบะบีออกเนี่ยค่ะ บีออกนี้นะคะ แล้วก็เอาตรงนี้ออกเลยค่ะ เอาออกให้หมดนะคะ เมื่อเรานำประมาณสักหนึ่งกิโลเนี่ย เราเอาออกหมดจนเป็นเนื้ออย่างนี้นะคะ เราก็จะนำไปล้างน้ำเกลือประมาณสักห้าครั้งค่ะเอาออกให้หมดค่ะ อันนี้ลูกเล็กก็จะแตกข้างนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ดูส่วนน้อย สมมติกรณีว่าเป็นหนึ่งกิโลเนี่ยอย่างนี้นะคะ ก็หนึ่งกิโลใส่ค่ะ แล้วเราก็ถ้าใครไม่มีเกลือเม็ดนะคะ หรือว่าเกลือสมุทรเราก็ใช้เกลือปกติเนี่ยค่ะ เกลือแกงที่เราทำอาหารนะคะ หยิบมือหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อยค่ะแล้วก็จะขยำนะคะ มะกรูดเราก็ผิวเขาก็จะเนื้อมันก็จะฟูขึ้นมาค่ะ เราล้างเพื่อให้กลิ่นมะกรูดเนี่ยออกนะคะ เราขยำเกลือเนี่ยความขมหรือว่าความเฝื่อนของตัวมะกรูดเนี่ย ก็จะค่อยๆออกไปนะคะ เสร็จแล้วเททิ้งล้างน้ำเปล่าอีกสองครั้งถือเป็นหนึ่งรอบนะคะให้ทำลักษณะนี้ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งค่ะ เมื่อผ่านขั้นตอนตามที่บอกไปแล้ว ห้าถึงหก ครั้งนะคะเราก็จะแช่ตัวเป็นน้ำเกลือเอาไว้ในตู้เย็นสักอย่างเงี้ยค่ะไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนค่ะอันนี้เราแช่มาแล้วหนึ่งคืนตัวมะกรูดของเราก็จะมีความฟูนะคะเราก็จะเอาที่แช่ไว้หนึ่งคืนเนี่ยไปล้างน้ำสัก สามถึงสี่ น้ำให้เหลือความเค็มน้อยที่สุดแล้วก็บีบให้แห้งแล้วมาทำลอยแก้วกันค่ะ เราจะตั้งน้ำเปล่านะคะ หนึ่งพันสามร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะประมาณสี่ร้อยกรัมค่ะ เราจะนำมะกรูดของเราเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ เราจะเอามะกรูดของเราไปเชื่อมให้หวานค่ะ อันนี้คือมะกรูดที่เราบีบล้างจนน้ำแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำเชื่อมของเราเดือดค่ะแล้วเราจะนำลงไป เชื่อมในน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเราเดือดแล้วนะคะให้ใส่มะกรูดลงไปเลยค่ะเราจะค่อยๆเชื่อมไปนะคะ ใช้ไฟระดับกลางๆอ่อนๆนะคะเราก็จะเชื่อมมะกรูดของเราเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะจนน้ำเริ่มงวดความหวานเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวมะกรูดนะคะก็ใช้เวลาระยะหนึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆใส่ใบเตยลงไปสักสองใบนะคะ ก็จะมีความหอมมากขึ้นค่ะ มะกรูดของเราก็เชื่อมมาเนี่ย ก็ใสแล้วนะคะความหวานก็เข้าเนื้อของตัวลูกมะกรูดละ อ่าลอยแก้วมะกรูดของเราก็เรียบร้อยค่ะให้เพื่อนๆปล่อยให้เย็นตัวนะคะเราก็จะกินคู่กับตัวน้ำแข็งค่ะมะกรูดลอยแก้วเราก็เย็นตัวนะคะเราก็นำมาเสิร์ฟค่ะ เราจะกินคู่กับตัวน้ำแข็งค่ะ เราก็กินคู่กับน้ำแข็งนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เย็นชื่นใจนะคะ มะกรูดลอยแก้ว ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะเพื่อนๆทดลองทำดูนะคะฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ